สวัสดีจ้า มาจะกินยำขนมจีนใส่เห็ดหูหนูแซ่บๆกันหนู ใส่ทั้งเห็ดหูหนูถั่วลันเตา แล้วก็สตอ ไม่ได้กินเมนูนี้นานมาก น่าจะ สี่ห้าปีได้จ้ะ แล้วก็มีผักเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้อยากกินอันนี้ อยากกินขมิ้นขาว แต่ว่าไม่มีก็เลยซื้อข่าอ่อน เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ขิงอ่อน ขนมจีนจ้ะ ขนมจีนเรโน ตอนนี้มีโปรโมชั่น ขอบคุณทุกการติดตามทุกการอุดหนุนจ้ะ เห็นไหมขนมจีนใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยจ้ะ สิบห่อไม่ถึงร้อย กินคนเดียวต้มทีละห่อ แต่อันนี้หนูต้มสองห่อ หนูกินไรซื้อปูมาดองเองจ้ะ เอาไปตำให้ลูกค้า หนูจะชิมว่ามันเป็นหรือยัง เห็ดหูหนู อืมแค่ผักในยำก็หลายแล้วจ้ะเส้นยาวเหนียวนุ่ม ต้มแล้วไม่ขาด อร่อย หนูลองมาหลายยี่ห้อมากเลยนะ กับเส้นขนมจีนแบบเนี้ย เส้นขนมจีนเส้นเล็กแบบเนี้ย แต่เส้นใหญ่หนูก็ใช้ยี่ห้อเดิม หลงรัก ต้มไม่ถึงห้านาทีจ้ะ กะดูเอาจ้ะ พอเส้นใส่ๆพอเลย อืมสตอ ใครสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยจ้ะ ใต้คลิป สิบห่อหนึ่งร้อยบาทมีทอน ไม่ได้กินนานมาก หลายปีมากๆเลยจ้ะเมนูเนี่ย หอมขิง ถ้าอยู่กับยายนะ ส้มตำหรือยำขนมจีนเนี่ยใส่ขิงหมดเลยแกชอบกิน ตำส้มตำใส่ขิงเด้อ ขิงแก่นะจ๊ะ ลอง สุดยอด หอมหอม ใส่ทุกอย่างแล้วหนูอะ อืม หนูดองเมื่อวาน เอาหนูลองก่อน เพราะเวลาหนูซื้อ ซื้อปูเค็มมามัน มันเค็มเกินโอ้ โห อืม ยังไม่เป็น เดี๋ยวซื้อมาดองเองเพราะว่า ปูมันเค็ม แล้วเวลาเรากัดไปไม่เจอเนื้อ ถ้าแบบเนี้ย อืม อืมโทษจ้ะ สูตรนี้เอาเรื่องอยู่จ้ะ เดี๋ยว รอพรุ่งนี้ชิมใหม่อีกรอบนึง ถ้ามันโอเค มัน เป๊ะแล้วหนูจะ มาบอกสูตร จะทำคลิป บอกวิธีการทำวิธีการตำก็ ไม่ได้ทำนาทีจะไม่มีเวลา เช้ามาหนูตื่นมาหนูก็เตรียมของต้องเอา ของที่ฟรีซออกจากตู้เย็นคือเตรียมทุกอย่างจ้ะ ให้มันแบบ เวลามีคนสั่งอาหารแล้วมัน ทำให้ไวที่สุด หนูกินขนมจีนหมดอะสองห่อ หนูจะลดปริมาณตัวเองลง อยากกินทีละห่อ แต่ซื้อแบบ จะต้มห่อเดียวก็กลัวไม่อิ่มเลยจ้ะ พี่ทัก มาใน TikTok กันเต็มเลย ให้หนูมองหน้าจอแล้วไม่ใช่เหรอ ทักข้อความแบบเด้งมาเยอะจ้ะ ให้หนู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 แบ่งมา หนูทำไอ้นี่ แกงหน่อไม้ แกงสู่กันกินในบ้านนี่เนี่ยจ้ะเบอร์หม้อเบอร์ที่สิบ หนูได้หน่อไม้มาจากบ้าน แล้วยายอะ เขาต้มหน่อไม้คายมาให้แล้ว หนูก็เลยเอาหน่อไม้ที่หนูทำได้มาสดๆอะเกงอะ แล้วก็แบ่งไปให้ พี่ที่ทำงานกินบ้างจ้ะไม่ขายหรอก เพราะเราซื้อแค่ ซื้อแค่ใบแมงลัก นอกนั้นเก็บมาจากบ้านหมด โอ้ดี แบบได้กินเนื้อเต็มๆอ่ะ ถ้าหนูไม่ได้ทำคลิปบอกสูตรก็ ไม่ได้แบบบอกมาแบบนั่งพูดอะจ้ะ แล้วหนูจะทำเป็นแบบ เป็นตัวหนังสือมาให้ แต่อันนี้หนูกะเอา หนูเป็นคนแบบทำกับข้าว ใช้กะเอา เพราะเรารู้รสชาติตัวเอง ไม่ค่อยตวง อืม เลย อย่างแรกที่หนูกลัวเลยรู้ไหม กลัวมันเน่า ปูอันเนี้ยชอบเน่า แต่เราล้างดีไง อืม อร่อยมาก โอ๊ย อิ่ม หนูว่าหนูได้นั่งเป็นนั่ง ยำ ยำปูกิน เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่ อร่อย อร่อยมากๆจ้ะ ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆนำกันดูผักหนู แต่ว่าผักใน ในยำมันหลายแล้วเนาะ อืมหนูกินหมดอ่ะ โคตรเก่ง ไปแล้วจ้ะแซ่บๆนำกันเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณที่อุดหนุนนะจ๊ะ แล้วก็ใครอยากได้ขนมจีน กดที่ตะกร้าด้านล่างนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น สิบห่อ หนึ่งร้อยบาทมีทอนจ้ะ ไปแล้วจ้า แซ่บๆนำกันจ้ะ